สวดส วดดังๆเป็นกำลังใจเทือที่สองนะครับพี่น้องกาฬสินธุ์ที่น่ารักจ๋าพอกันมือปีใหม่มือหนึ่งแล้วกลับมาพอกันอีกมือนี้มือที่สองพี่น้องก็ยังมากำลังแรงเชียร์แรงใจกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเพื่อเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มือนี้มาเล่นเวลาบ่หลายกับพี่น้องค่ะนำผลงานสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเพื่อเก่าและจบลงไปเมื่อสักครู่นี้เป็นโชว์วัฒนธรรมของหมอลำเสียงวิหคปีที่4ค่ะโชว์ชุดพระเวสสันดรชาดกโดยการฝึกสอนโดยครูกี่จากวงโป่งนั่งศิลป์ไส้มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะพี่น้อง ป่าพันเนื้อร้องทำนองโดยอาจารย์จักรินทร์ไส้สูงเนินเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์อ้นแคนเขียวแหล่มนม้วนโดยพระเอกนุ่มเสียงการะเบกเอกวิรศักดิ์ค่ะขับร้องงานก่อนล่ำอันมวนม้วนโดยลูกหลานของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์พระเอกผู้น่ากอดคุณออสบุญชลินค่ะพี่น้องขาและการนางเอกเจ้าน้ำตาพัชราเพชรล้ำ เมื่อนั้นก็ได้ทำให้พี่น้องได้ฟังจากฉากค่ะพี่น้องว่าเวลาบ่ไหลทีมงานของเขาก็เลยเตยส่งให้พี่น้องแต่มื่อนี้สิลำเลียงเลยในบัดนี้ อยากฟังลำเลียงก็ค่ะอยากฟังลำเลียงขอเสียงแน่ บัดนี้เขาสิลำเลียงต่อก่อนเลยบ่ได้เบาไหลเด้อค่ะพี่น้องค่ะช่วงต่อจากนี้ไปอาจารย์นักดนตรีที่น่ารักจ๋าเชิญดนตรีม้วนๆแบบภาคเอาไปเรื่องไปในทางเลยค่ะฟังลำเลยค่ะพี่น้องบัดนี้
พี่น้อง พ่อเสียงเพลงเราถึงเพียงมาใส่ทางเรา เสียงวิหงน้ำมีท่านดีมาสนองมาคุณค่า เป็นนิทานเป็นมันกันให้คนเพื่อได้ใจเพื่อได้ไปไปมาใส่เรื่องต่อนิทาน ในคำเดินทีมงานหมอลำเสียงวิหงนกพงศกร เสนอนิทานลำเพลงของเรือ อ้อมกอดสาลิกาพี่น้อง ชาแรกพาพี่น้องพระองค์ออกกับธรรมดาและพระมเหสีเพชรพนา บวชพระพี่น้องกับนิทานเรือ อ้อมกอดสาลิกา
อีผี ฮอดบอกแล้ว มันก็สูงแต่ โอ้ มึงอย่าตี
อยู่ซื่อๆยังไงยังผียี่ปอบนี่นะ
ผู้ใดกด เอ้า และ
จ้า
มัดสูงโพดนะเอาลงแม่
ใหญ่
มาจากไหน
ใหญ่ รีบข้าง รีบข้าง แมน
เพชรอะไรมาโจงเข้า
คืนยังไงกับสิโลกยังสั่นตัว
เราจะเรียก โดดเปีย
บ่โดดมึงกระตายอยู่หันลาสา
ตายกู
โอ้ย ซุ่มหน่อยๆอยู่ท่าทางแต่ว่าหัวแต่ว่าหมด
ไปเถอะว่าซะเถอะ
เออ
รีบซื้อมา200,000 300,000ไม่ได้ซ้ำอีกเนี่ยกูถามด้วยตรง
ฮอดมือเสียวยี่นี่ละข้างเซเววันนี้แม่
ขันบ่แก้ที่มึงข้ามอยู่ดีรีบนั่น
จะมากูสร้างครับ อ๋อ อาสูบสีดมึงเอ้ยมือมาพ่อขายสีเองแต่ว่าไม่ยินลงเลย
ผมให้เงินเนี่ยเพราะเป็นอย่างค่ะเพื่อชีวิตอัดเหตุการณ์บ่ขัดกี่เขาขัดล้ำไปกับอาจารย์ล็อกศูนย์
เฮ้ยนาทีนาที
อย่าเสียแม่พี่น้องอย่า
โอ้ย บ้านพ่อที่พาล่ำพร้อมกัน
เอาพี่น้องคนมีสองหูไม่ตรงหูใส่กับว่าหูขวากับแม่ผมไม่เอา
อีห่ามึงเอ้ยมันมาเป็นมอเตอร์ไซค์นี่พ่อสิไปขางหนึ่งพีขางหนึ่งเบรกไม่เอา
แค่ไหนสัตว์
ล่ำแต่ละคนให้พระเอกล่ำก่อน
ใส่พระเอก
นี่ ยืนรอๆสมาธิอยู่นี่
พระเอกแม่ไม่อย่ามาใส่เกือบส่วนสูงครับแถว
มึงลงไปมองหลังเวทีเลย
เพิ่งแข่ง
นกพงศกรใจสูงกว่ากูอีก เวลานี้นาทีตัง รวมพลังคนรุ่นใหม่ มาแล้วเด้อไม่ใหญ่มาแล้วเด้อพี่น้องหมอลำเรื่องต่ออ่อนโอ้ยแอเออ
นี่แค่นี้
เอาไม่หนังเลยนี่แม่
มันก็ว่าเฮ็ดเป็นลูกค้อยดีๆมันม้วนเด็กคนถามมึงรู้
สังวาสลำทำนองกัน
เนาะ ลาก็เลยไปหาเล่นเฟซเล่นไลน์ เล่นแล้วก็พ่อไผดอกแม่เอ้ย
เออ
โอ้ยย้อนเลย
พ่อ
ฝังหมูหกเม็ด รับอยู่โคราชพ่ออยู่โคราชเมื่อคืนนี่
เออ
โอ้ยลาเมียกับหมอง
อะไรก็สิ หาผัวอยู่นี่ที่จังได
แม่ข้าสินั่งหาผัวอยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้ยเหตุไปไล่เมียมันยังไงแม่นางมาซี่เอาโหลดห่มผ้ากระไร
ไม่แต่ว่ามาซี่อยู่ใส่ดอกค่ะ
ฉากนี้ภาพพี่น้องของผมบอกครับองค์ชายใหญ่มีแต่ต้น องค์ชายใหญ่มีแต่ต้นบอกครับพระเอกมาจากที่ราชอายุ17 ปีพี่น้อง
พงพระเอกก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ สุดเทียนแม่ เชียร์ตั้งแท้ย่างดีค่ะพี่น้องเรียบยาบยาบออกมาค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้มันยุคไหนหรอค่ะมันปี67แล้วค่ะมันสิยุคเดิมหาพ่อเมื่อกี้
ศิลปินได้มาโฮมมังคอน ขอพรทรงให้สมหวังรวมพลังเสียงวิหกนกพงสะก่อนไว้ ขอแรงใจทุกทุกท่านเชียร์ผลงานพอยินเสือน ขอให้ดังคือ คณะอื่นขอยืนหยัดรับใส่ สถาไทยเตรียมพระคุณ
ล้างนี้
ยืนเซเว่อยู่บ่เหนียว
ฟาดบอกคนรับเลยที
เตรียมพระคุณ
สาธุเด้อ ขอให้บุญสำนุตัวถึงให้สา
เหยียดตบปากใช่ไหมอีไห้นี่เนาะ
เอากูกะล้ำขึ้นจะต้นฉบับแม่
โอ้ผู้ใดต้นฉบับ
ต้นตัวแม่
นักร้องสาวเชียร์หดหู่ตุ๊ตู่ประกายดาวสาวเหลือหน่อยค่อยมือเผา
แฟนกูสิละ น่า จบแล้ว มาลบหน้านี่จบเลยนี่
อุ้ยหานี่ล่ำง่ายเนาะ
เอาเวลามันกับสั้นชี
ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าพญาจักรราชนาแล
เดี๋ยว จะขนาดหัวมึงจะขนาดมันเสยอารมณ์อีปอบ
กูเอ้ยผิดเรื่องบอก ซื้อยังมันเรื่องเก่า
รถจะนะ
รถจะน่าพองสิ ข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าพญานันทเสนซึ่งไม่มเหสีก็คือพระน้องนางเพ็ญผาไก่
อามาตกสุพอมึงกี่ปีไก่อีกูแท้ เพชรผักกากาไม่ใช่ไก่หัวหีสระอีอ่านว่ากาอีสะ
ไก่มาต้มแซ่บก็กา
โอ้ย
เสียงกูหาของอีสัตว์ปีกคือกันตัวอีหา
มึงเศร้าเอาเรื่องไก่มันจะควายเห็นนั่งกินไม่ไก่กูเสียความเพียงแล้วนี่ โลกเอากำเริบเลยนี่
ทุกปากไปเลย มื้อนี้ทอดปลาชีโกนะมึง
นั่นแหละของเสีย
ซึ่งมีโอรสนั่นก็คือองค์ชายวีรชน วีรชนตอนนี้อยากได้เมียจะได้เกิดพระน้องนางเอ้ยเป็นบุกพระไทยคือเสด็จพี่บอกพระน้องนาง
เสด็จพี่ มองฉันไปถ่ายมันมองฉันไปพูดนี้พวกนักสนมบอกกันมาตอนนี้ลูกพี่ของเฮา ไปเกลียกลัวไปหลงว่านั่นเนตรวิไลเสด็จพี่มันเป็นเพราะอะไรเสด็จพี่ค่ะนั่งเนตรวิไลนี่ไม่เป็นคนสามารถต้นธรรมดามาเป็นถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มันผสมได้เสด็จ
มึงลำซื่อๆไงมึงมาต้องถูก ลำแต่ปากมึงจะถูก ปากคอมึงนี่ตอนนั้นน่ะก็ถูก
อันเย้ หัวกูเสีย ไม่ยัง
มึงหันหลัง นี่
อาจารย์เตโก้หัวไปอยู่นะ
หัวไปยุดาแม่มตีเมื่อเป็นที่กระซื้อกระสีทอดหม้อไปหากินแล้วก็นั่น
มองเรื่องน้องออกศีลซื่อ
ออกศีลก็ออกแต่แค่ปากออกแต่มือมันเป็นออกศีลสูงพอออกมาบัดนี้ศีลตีนกูจะออกหนามึงเด้อ
เสด็จพี่เพ อันประธานเด็กสุก
กูระแวง
เสด็จพี่เพคะ ว่าฉันมาเพราะเป็นตาเบิ้งลูกพี่ละทอดก่อนบ่เพคะ
ว่าแล้วก็อยู่สายอะไรนักดนตรีเชิญคุณวันมาเลย พาพี่น้องมาเบิ่งลีลาการฟ้อน ศิลปะการฟ้อนของพ่อพญาและแม่พญาของเฮาพี่น้อง ถ้าไหนนั่นพี่น้องจินตนาเอาเองก็แล้วกัน
จากนี้พาพี่น้องพบกับนางเอกประจำทีมงาน เนตรวิไล คนวัดพี่น้อง
มาเบิ่งลีลาการฟ้อนของนางเอกประจำทีมงานของเฮาค่ะพี่น้องบาดนี้ รับบทเป็นเนตรวิไลนะคะ เอาฟ้อนแล้วล่ะตินะ
แล้วนะครับ
มาฟ้อนหน่อยเถอะ
พอจากหมอลำไม่ลำบ่เป็นค่ะ
เอาเดี๋ย อาจารย์ก็ลงศูนย์ให้แล้วว่าหันส่งให้พามพร้อมแม่ พอน้องจังไงแล้วกี่
น้ำพอเป็นค่ะพอแค่ได้หัดค่ะเขาก็มาสมัครวางมือเว้นนี่ค่ะ
พอก็มาสมัคร
แม่นค่ะ
ครับเงินกับเสร็จแล้วเมียพี่น้องฟังมาได้จะเม็ดนี่นะ
เอา
โอ้ยมันนั่งอีกแล้วไหนตัวนี้แม่
นางเอกฝึกหัดเนาะค่ะ
แต่ผมบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ผมฉันหอมหอมนะคะ
ไม่ยุ่งคักยุ่งแน่แต่ผมก็ได้สาธุเด้อเกิดชาติหน้าให้ผู้ขาเกิดเป็นหวีเด้อ ผู้ขาที่เขียวหักรักเมมันก่อนที่หวีผมมีห้านี่พุ่นละ เอาเข่าเลี้ยงมันสิเหลือบาทนี่
เรื่องไหนคะเรื่องน้าผมหอมเด็กค่ะ
ถ้าผมหอมมาตาเมียมันใส่บาทนี่หัวหน้าก็บอกเดี๋ยวหัน
เอาหัวหน้าบอกว่าเป็นนางเนตรวิไลค่ะ
เนตรวิไลเรียกอ้อมกอดสาริกา
น้องนางเนี่ยซื้อนางเนตรวิไล มีผัวก็เป็นทหารอยู่ในวัง แต่ว่าผัวผู้ขาเนี่ยออกมาราชการไปหลายปีแล้ว กับพ่อกลับคืนเปล่ามาหานางจากเรือ นางละว่าเวเอก
อย่าว่าว่าพี่ขอ ฮอนเอวเดี๋ยวหัน
แม่ทฮอนเอล ถ้าเบิร์ดก็ได้สมีละค่ะเอล
เดี๋ยวผมไปนะคะว่าแสดงว่าจะมีภาษามีคนเจ้าเนี่ยขอไปรับราชการอยู่ในเรื่องนี้บ้าง
แมนค่ะ
เจ้าได้เป็นแค่ไหนก่อนที่เด็กไปหอดหัวสติหรือจังไหน
โอ้ยหลักก็คือฮอดผัว